ครับข่าวนี้เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์นะครับถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้มีข้าราชการเกษียณอายุนะครับทีนี้เขาเนี่ยเอาเงินบำเหน็จบำนาญครับมาจ่ายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปประมาณ สี่แสน คือโดนหลอกไปแหละถ้าพูดได้ง่าย
ครับ
ข่าวนี้ต้องยกเครดิตให้ก่อนนะครับนั่นคือสืบนครบาลหกนะฮะที่ดำเนินการจับกลุ่มกันไปซึ่งผู้ร่วมขบวนการเนี่ยเป็นชายชาวฮ่องกงนะครับปรากฏว่าบอกว่าให้ข้าราชการเกษียณอายุราชการรายเนี้ย ไปเอาเงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์ออกมาอีกประมาณสิบห้าล้านเพื่อที่จะเอามาซื้อทองคำแล้วก็ส่งให้กับคนร้ายปรากฏว่าก็ไหวตัวทันไปในตอนนั้นแล้วก็หลายคนก็แซวกันว่าได้กำไรเลยนะพอซื้อทองคำมาแล้วยังไม่ทันส่งให้คนร้ายทองคำมันก็ราคาขึ้นซะก่อนเห็นว่าได้กำไรกำไรเป็นล้านเลยคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่ากลุ่มขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์กลุ่มนี้คุณผู้ชมเขาไม่ได้หลอกคนนี้คนเดียวนะสิไปหลอกคุณยายคุณผู้ชมครับวัย
อืม ครับ อืม อืม ครับ
แปดสิบ ปี ซึ่งตำรวจสน.วังทองหลางนะครับก็โอ้โหตะโกนเรียกหน้าบ้านอยู่นานเกือบชั่วโมงเลยทีเดียวคุณยายเนี่ยไม่เปิดประตูให้เพราะคิดว่าเป็นตำรวจปลอมตามที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังคอคุยอยู่นะครับปรากฏว่าตำรวจเนี่ยปีนรั้วเข้าไปในบ้านเลยครับโชคดีห้ามไว้ได้ทันแบบหวุดหวิดก่อนที่จะโอนเงินให้กับคนร้ายครับ
ครับ
อ่ะอย่างที่บอกครับการช่วยเหลือครั้งก่อนหน้านี้คือสืบนครบาลหกนะฮะนำสู่การขยายผลในการจับกุมแล้วก็รวมไปถึงนะครับนำสู่การช่วยเหลือคุณยายในวันนี้เหตุการณ์นี้ที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลหกนะครับประสานงานมายังสน.วังทองหลางบอกว่าเร่งเข้าไปช่วยเหลือยายคนหนึ่งหน่อยวัยแปดสิบปีกำลังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับหลอกลวงอยู่ภายในบ้านหลังดังกล่าวนี่แหละบ้านหลังนี้ครับอยู่ในบริเวณซอยลาดพร้าวหกสิบสี่แยกแปดเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครพอรับแจ้งเหตุครับพันตำรวจเอกเจษฎายางนอกผู้กำกับการสน.วังทองหลางสั่งการทันทีครับให้สารวัตรปราบปรามสน.วังทองหลางและทีมงานในพื้นที่ลงพื้นที่ไปหาบ้านคุณยายวัยแปดสิบปีปรากฏว่าคุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยไปอยู่หน้าบ้านหลังดังกล่าวนานพอควรเลยนะทั้งตะโกนทั้งเรียกคุณยายให้มาพบก็ไม่มีคนแสดงตัวออกมารับแต่อย่างใดนานเกือบชั่วโมงครับตำรวจตัดสินใจกระโดดข้ามรั้วเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านอย่างที่เห็นมีพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์มีชาวบ้านในพื้นที่น่าจะเป็นบ้านข้างๆนะเอาบันไดเนี่ยมาต่อให้ตำรวจปีนเข้าไปแล้วก็ช่วยเป็นพยานให้กับตำรวจ <laughs> ด้วยว่าตำรวจเนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับไม่ได้บุกเข้าไปในบ้านคุณยายเพื่อทำไม่ดีไม่ร้ายแต่อย่างใดปรากฏว่าพอเข้าไปภายในบ้านครับตรวจสอบก็พบคุณยายจริงๆวัยแปดสิบปียายเนี่ยในตอนนั้นที่เห็นตำรวจคือมือหนึ่งถือสายโทรศัพท์พูดคุยกับกลุ่มมิจฉาชีพหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่โดยผู้เสียหายเนี่ยคุณยายเนี่ยบอกว่า ได้ยินแล้วแหละเสียงเรียกจากหน้าบ้าน
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงกริ่งแล้วแต่ไม่กล้าออกไปเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นตำรวจปลอมเหมือนที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้บอกในสายว่าเออยายอย่าออกไปนะนั่นน่ะตำรวจปลอมออกไปโดนจับอะไรอย่างงู้นนี่แน่นอนคือเขาก็มีวิธีการหลอกเยอะแยะมากมายนะฮะจนกระทั่งคุณยายเนี่ยเห็นตำรวจแสดงตัวจริงๆแล้วพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมยายก็รีบวางสายจากคนร้ายได้ทันทีแล้วก็โอเคยืนยันได้แล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เธอเจออยู่เนี่ยนี่น่าจะเป็นตำรวจจริงอะนะครับอย่างที่บอกการช่วยเหลือในครั้งนี้ยกเครดิตให้กับสืบนครบาลหกจริงๆที่มีการจับกุมนะครับที่เป็นกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพที่เป็นชายชาวฮ่องกงก่อนหน้านี้ซึ่งไปหลอกเหยื่อข้าราชการเกษียณนะครับที่สูญเงินไป สี่แสน บาทและเกือบจะหลอกให้ไปซื้อทองอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าก็ไหวตัวทันนะครับปรากฏว่าก็ได้กำไรจากค่าทองมาแต่อีก สี่แสน บาทเนี่ยก็ต้องไปขยายผลกันต่อนะครับว่าจะได้คืนยังไงเพราะตอนนี้มีโครงการ Money Cashback ไปแล้วปรากฏว่าสืบนครบาลหกขยายผลกลุ่มคนร้ายเนี่ยเป็นเครือข่ายเดียวกันครับแล้วก็หลอกเหยื่อรายอื่นแบบต่อเนื่องเลยจนสามารถสืบทราบว่ามีหญิงสูงวัยดังกล่าวข้างต้นอยู่ในพื้นที่สน.วังทองหลางกำลังจะตกเป็นเหยื่อแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะณขณะนั้นนะครับจึงประสานตำรวจสน.วังทองหลางเข้าไปช่วยเหลือได้ทันเวลาก่อนที่จะเกิดความเสียหายขึ้นอีกขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและจะขยายผลไปยังเครือข่ายกลุ่มคอลเซ็นเตอร์กลุ่มดังกล่าวเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดต่อไปและแน่นอนนะครับติดตามคืนเงินให้กับผู้เสียหายเพราะว่าน่าจะไม่ใช่แค่สองรายนี้เท่านั้นนะ
ครับ
ที่เป็นข่าวเอาจริงๆมันน่าจะมีอีกหลายคนนะครับที่กำลังตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพก็ต้องรอติดตามว่าไอ้แก๊งดังกล่าวเนี่ยมันไปหลอกมาแล้วกี่คนแล้วมีกี่คนที่สูญเงินไปให้แก๊งดังกล่าวแล้วอย่างที่บอกครับผมยังเน้นย้ำอยู่นะว่าครั้งนี้มันเป็นกลุ่มมิจฉาชีพจากฮ่องกงครับคุณนั่น
ครับนี่นะครับจริงๆแล้วมันก็สะท้อนกลับมาที่เรื่องของปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์ที่ตอนนี้เนี่ยหลายภาคส่วนรวมไปถึงนักข่าวเองนะครับก็ได้มีการไล่บี้ในการที่จะจี้แล้วก็สอบถามนายกรัฐมนตรีคือถ้ามองในมุมที่ เป็นพระพุทธศาสนาบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นบาปกรรมถ้าเกิดว่ามีนักการเมืองไทยจริงๆนะครับเข้าไปเอี่ยวหรือว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการดังกล่าวเพราะว่าเนี่ยฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นชาวต่างชาติก็มาหลอกคนไทยด้วยกันเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาที่นายกรัฐมนตรีและก็รวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราน่าจะต้องเร่งเครื่องนะครับในการที่จะปราบปรามสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็สแกมเมอร์นั่นเองครับ
อืม ถูกต้อง คือหลายคนตั้งคำถามเพราะมันดูเป็นการเอื้ออำนวยความสะดวกเหลือเกิน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการจับกุมทำไมก่อนหน้านี้มันช้าจังจับขบวนการต้นตอหลักๆไม่ได้เลยหรอหรือแม้แต่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยตอนที่เข้ามาเช่าบ้านต่างๆหรือว่าเช่าคอนโดเนี่ยเฮ้ยมันมีคนอำนวยความสะดวกให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคนมันก็เลยยิ่งมาเห็นภาพชัดขึ้นนะฮะว่าอาจจะมี
อืม
นั่นแหละครับ คนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์หรือว่า
ครับ
คอลเซ็นเตอร์ ดังกล่าวนั่นเองครับ
ครับ แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับในการที่จะตรวจสอบอย่างเป็นทางการว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเท็จจริงอย่างไรนั่นเองครับ
อืมถูกต้อง ครับ